ครับท่านผู้ชม
ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ กลางใจเมือง
เป็นสถานที่ตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
กระทุ่มแบน นะฮะ พอดีช่วงนี้มันใกล้เที่ยงเขาก็ประชาสัมพันธ์อยู่
ประจำปี 2565
เสียงดังอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกา
2.
นะเป็นสามแยกพอดีนะฮะ
กำหนดวันเวลาการตรวจเลือกทหารดังต่อ
สองสามเส้นมาเจอกันตรงนี้คือหอนาฬิกา
2.1 วันที่ 3 เมษายน
ข้างหน้าเนี่ย
ตั้งแต่เวลา
มีร้าน
7
ดู
ก๋วยเตี๋ยว
นาฬิกาเป็นต้นไป
ก่อนได้นะคะ
ทำการตรวจเลือกทหารกองเกินที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในท้องที่
กระทุ่มแบน นะ เดี๋ยวไปดู นะฮะก๋วยเตี๋ยวเขารสเด็ด
2.2 วันที่ 4 เมษายน ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป
นะฮะ เป็น
ทำการตรวจเลือกทหารกองเกินที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในท้องที่ตำบลคลองมะเดื่อ
รสเด็ด เข้มข้นต้มยำขลุกขลิก อ๋อเขามีข้าวด้วยเหรอ
ตำบลดอนไก่ดี และตำบลตลาดกระทุ่มแบน
อ๋อ
ที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในท้องที่ตำบลสวนหลวง
ว่างเนาะ โอเคมีที่ว่าง
ตำบลบาง
เดี๋ยว แม่ดูที่อาหาร
วันนี้เดี๋ยวเพิ่ม
อันนี้แล้วกัน ขลุกขลิกเหรอ
ไม่รู้
ชื่อเขาอยู่นี่ไง อันนี้เรียกอะไรครับ
อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำค่ะ
ครับเอาอันนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ใส่พริกได้นะคะ
ครับครับเอาไม่เผ็ด
แล้วนี่อะไรอะคะ
เป็นอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
อ๋อเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เอาเป็นเส้น
เอาลูกชิ้นอย่างเดียวเส้นหมี่
หมี่ขาว
ขาว
เป็นน้ำนะคะ
ครับ
เอาลูกชิ้นอย่างเดียว
เอาหมี่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ครับมีน้ำอะไรบ้างครับ
แล้วก็เอาเป็นบะหมี่ยำใช่ไหมคะหนึ่ง
อันนี้แบบนี้เลยครับ
ค่ะอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำค่ะ
ครับ บะหมี่ต้มยำ
น้ำอะไรคะมีโอเลี้ยงน้ำหวานแดงโค้กชาน้ำเย็นเก๊กฮวยแล้วก็มีพวกชากาแฟ
นี่อะไร
มีพวกกาแฟอะไรเงี้ยด้วยค่ะ แล้วข้างบนเป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ
มี
ข้างบนเป็นคาเฟ่
อ๋อเหรอเป็น
สั่งได้ ค่ะ
โค้กดีกว่ามั้งขอโค้กดีกว่าของคุณแม่อะไรน้ำเปล่าโค้ก
เอาน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
น้ำเปล่าแล้วขอโค้กขวดหนึ่ง
น้ำเปล่า โค้กหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งสอง
ครับครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะไม่แพงมั้งเนี่ย45 บาท55 บาทพิเศษ นะครับมีอีกหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก ก๋วยเตี๋ยวปลา นะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู ตุ๋นยาจีน ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีน หนังหมูพะโล้เป่า นะครับ ก็บรรยากาศร้านนี้ ก็อร่อยอ่ะมีชื่อรายการเมนู
ไปเรียกมาทำน้ำ
เห็นไหมฮะ นี่นะครับ รสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนชัดเจนเลย นะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสเด็ด สูตรสำเร็จความอร่อยกว่า 40 ปี อันนี้นะ เส้นเล็ก เส้นหมี่ขาวบะหมี่เหลืองเส้นใหญ่ นะ45 55อยู่ประมาณนี้มีพิเศษ65จะเป็นเกาเหลา เย็นตาโฟ น่าทานนะ ดูก็ทำนะ เดี๋ยวรอชิมกัน แม่สนใจ แคบหมูไปแล้ว ลองท้องใส่จะหิว นะครับ ก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน นะ อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร นะก็มีชั้นเดียวนะเดี๋ยวนี้ก็มี2ชั้น ชั้นบนน่ะเห็นไหมฮะ ชั้นล่างนี่เขา ชั้นหนึ่งนี่เขาทานก๋วยเตี๋ยว ก็เป็นชั้นสองเนี่ยมันเป็นทานกาแฟ นะเป็นร้านกาแฟ ครับเห็นไหมฮะชั้นล่างเนี่ยทานก๋วยเตี๋ยว ชั้นบนทานกาแฟอากาศในร้าน เตี๋ยวเนื้อใช่ไหม ลูกชิ้น
เส้นหมี่เนื้อ
เส้นหมี่เนื้อลูกชิ้นเนื้อ เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ
ลูกชิ้นเนื้อ
ดูสิเขาทำน่าทานนะ โอ้ ดู เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อของคุณแม่มาแล้ว ของข้าพเจ้านั้นน่ะเส้นเล็กต้มยำ ยังไม่มานะ นะครับ เดี๋ยวรอดู เป็นไงรสชาติต้องปรุงไหมคุณแม่
ขาดชาม
ครับ
ขอเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวน้อยไปหน่อย
เปรี้ยวกับเผ็ด
โอ้มาแล้วนี่นะครับ เห็นไหมน่าทานนะ ดู ดูนะครับดูซะ ความน่าทานอ่ะเอกลักษณ์ของเขาเลยนะจะมีหนังหมูเนี่ย สีส้มๆเนี่ย หนังหมูเนี่ย เป็นเอกลักษณ์เขานะ ของกระทุ่มแบนเขาจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับดูแล้ว น่าจะอร่อยอ่ะเราต้องลองดู ขอชิมหน่อยชิมหน่อย ดูซิ เอ้า เอาเส้นหมี่แบบนี้มาให้เลยเหรอ เขาใส่เส้นหมี่ไหมหมี่เหลือง นะดีเหมือนกันแปลกเลยนะนึกว่าเป็นเส้นเล็ก ก็เป็นเส้นบะหมี่ นะบะหมี่ต้มยำ ก็ลองดู นะเห็นไหมน่าจะอร่อย โอเคโอเคโอเค ชิมแล้ว นะรสชาติดี ใช้ได้เป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวจะลองทาน ดูเนี่ย ดูซะดูซะ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม หนังหมู เขานุ่ม น่าทานมากเดี๋ยวลองดู อร่อยมาก ใช้ได้เลย นานๆได้เข้ามาทีหนึ่ง นะครับ มาทาน นะ ไม่ค่อยได้ผ่านมา รอบนี้ผ่านมาขอ ทานหน่อยคิดถึง นานแล้วนะครับ แล้วลองทานอร่อย อร่อยอร่อยนะ จะได้เลย
ไปทางพ่อ
นะ
ไปทางพ่อ
อะไรนะจ๊ะ
หมุนไปทางพ่อ
เอาเหรอ ใช่ทั้งสองคนล่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเส้นหมี่ บะหมี่เหลือง รสชาติเขาดีใช้ได้ อยากได้เปรี้ยวๆนิดหนึ่ง แม่ปรุงมาแล้วใช่ไหม เปรี้ยว โอเคเลย ก็ดีใช้ได้ หนังหมู หนังหมูนี่ก็ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ นุ่ม นิ่มรสชาติดี อร่อย น้ำเย็นๆชั่วหน่อย ตอนนี้อุณหภูมิ 43 องศา ร้อนมากสาคร ตอนนี้เที่ยง 5 นาทีนะ
ทิชชู่เดี๋ยวทิ้งในตะกร้านะ
แม่อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
เดี๋ยวออกทางพุทธมณฑลนู่นอยู่ข้างหน้า
<coughs> เข้าถนนเศรษฐกิจ แล้วก็ ไปบรมราช ชนนี
อืม
กลับบ้านเลย
อืม
สะดวก เขาทำอร่อย
อืม
ไม่ต้องปรุงแล้วมาก หมดเลยนะครับเนี่ยอร่อยมาก ขอบคุณมากก็หมดเลย อร่อยมาก ใครที่ผ่านไปมาก็อย่าลืมแวะนะครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
แคบหมูหนึ่งนะคะ
กระทุ่มแบน นะ เขาอร่อย ต้มยำ เดี๋ยวต้มยำก็อร่อยอร่อยหลายอย่าง ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมแวะมาทานก๋วยเตี๋ยว
137 บาท
137 บาท เตี๋ยว2 ชาม มีน้ำ
สองชาม 100 45กับ50
เตี๋ยวชามเท่าไหร่ชาม50 บาท
45ของฉัน55
อ๋อ มี45มี55นะ ก็ดี100แล้วก็น้ำอีก น้ำเปล่า10 บาท น้ำอัดลม13 บาทน้ำแข็ง4 บาท
พ่อเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเลยให้ลูกนอน
แคบหมู10 บาทเบ็ดเสร็จ137 บาท เห็นไหมฮะ เห็นไหม137 บาทรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน ชมคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊ง ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนอร่อยมากขอเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ